สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าพามาชมบ้านพักริมหาดห่างชายหาดเพียงไม่กี่สิบเมตรนะครับ ตามภาพเลยช่องชั้นสอง สามารถมองเห็นทะเลได้เลยครับ เป็นขนาด สี่ ห้องนอนนะครับ อยู่ที่ชะอำครับผมในอนาคตจะมีการสร้างสระว่ายน้ำในปี สองพันยี่สิบสาม น่าจะเสร็จเรียบร้อยครับ ราคาเบื้องต้นนะครับ ยังไม่มีสระว่ายน้ำในช่วงนี้เริ่มต้นเพียงหลักพันบาทเท่านั้นเอง พักได้ถึง สิบสอง ท่านครับผม บรรยากาศตามนี้เลยครับ มีคำบรรยายใต้ภาพว่าตอนนี้จะพาไปชมแต่ละห้องเป็นห้องอะไรนะครับผม ตรงนี้นะครับที่นี่ครับที่นี่มีสระว่ายน้ำริมทะเลด้วยนะครับ เป็นของส่วนรวมนะครับผมและยังมี บ้านที่เมื่อกี้ เมื่อต้นคลิปเห็น หลังคาบ้านนะครับ จะมีสามารถสามารถเช่าด้านหลังหน้าเป็นหลังเดียวก็ได้อยู่ในคลิปถัดไปในอีกคลิปหนึ่งแล้วก็สามารถจอยเป็นสองหลังพักได้รวมกันสูงสุดเกือบถึงสามสิบท่านเลยนะครับผม นะครับอันนี้ห้องนอน ห้องที่สามนะครับ เป็นเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงตามคำบรรยายเลยครับ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ครับอันนี้ บรรยากาศครับตกแต่งนะครับ จะมีเตียงหกฟุตหนึ่งเตียง บางห้องมีเตียงห้าฟุตสองเตียงแบบนี้ครับผม รายละเอียดทั้งหมดนะครับจะอยู่ในข้อมูลนะครับ สามารถแอดไลน์หลังจบคลิปแล้วครับ ขอข้อมูลที่แอดมินและราคา และจำนวนคนราคาแต่ละวัน เช่นวันธรรมดากับวันศุกร์เสาร์ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ นะครับอันนี้มุมกิจกรรมครับ มีพักผ่อนเล่นทีดูทีวีด้วยนะครับ อันนี้จะอยู่ เห็นวิวทะเลด้วยนะครับผมตรงนี้ บรรยากาศแบบว่าน่าเห็นวิวทะเลนิดๆนึงนะครับ หากใครสนใจบ้านหลังนี้ครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์ banpakpoolvillathailand ดอท คอม ได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ